ตื่นนอนขึ้นมาเช้านี้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องตกเจอเด้อ หน้าข้อยโบมคักโบมแน่ โบมจนอ้าปากแปรงฟันก็จนบ่ได้ เนื่องจากว่าปวดฟันคุดพี่น้อง หรือว่าแห้วซาว บ้านดาเอิ้นแห้วซาวเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่เคยปวดจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา ปวดแต่แห้วแมงละ จักเป็นเพลอข้อยกับแห้วนี่พี่น้องเอ้ย แต่ละปีนี่ต้องได้ถอนแห้วตลอดเลยได้ ปีกายนี้ ปีซืนนี้ก็ไปถอนแห้วจนสิหมดฟันแล้ว ฟันสินั่นแห้วสิกินข้าวก็บ่มีแล้วทุกมื้อนี้นะ โอ้ย จะแม่นยะซ่ากับแห้ว อันนี้สิไปถอนถิ่มให้มันหมดซะ <laughs> เอากระสูนเนาะ เวลามันปวดนะ ปวดคักปวดแน่ได้ เมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาตี 3 ป๊าด พี่น้องเอ้ย กัดนุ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 ด บ่ได้เลยว่าสิหลับ ถ้าเลิกก็หลับบ่ได้ ก็เลยได้ลุกขึ้นมากินยาจั่งได้นอนได้ โอ้ย ทรมานเหลือเกิน <laughs> มีผู้เลอแน่เคยปวดอันแห้วซาวคือกันแน่ก็บอกแน่พี่น้อง บอกได้เลยว่าดานี่เจ็บคักเจ็บแน่ เจ็บแท้เจ็บว่า หากก็เคยเจ็บหั้นนะ แต่ละปีก็มีแต่เจ็บแต่แห้วแมงหั้นล่ะ ปีนี้พอมาปวดแห้วซาวอีก โอ้ย จั่งแม่นทรมานกับแห้วข้อยนี่ก็ได้ เริ่มเจ็บมาเริ่มเจ็บเช้าวานนี้พี่น้องเอ้ย ตื่นมาเช้าวานนี้รู้สึกว่าปวดปวดหั้นนะ เฮาก็คิดว่ามันบ่ได้เป็นเพิ่นหลาย เพราะว่ามันเคยปวดอยู่แล้วหั้นนะ ปวดเดี๋ยวมันก็หายหั้นนะ พอบัดนี้ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานมาตกมา 3-4 โมง เอ๊ะ มันคือปวดเฮาปวดเฮาแท้เด้ ว่าซั่น ก็เลยไปซื้อยาแก้ปวดมากิน แล้วก็แก้โบมพร้อม หมอเพิ่นวางมาเฮ้อทั้งยาแก้โบม ยาแก้ปวด แล้วก็ยาแก้เซอพร้อม วางมา เพิ่นว่าเฮ้อกินนั่น พอดากินเมื่อคืนนี้กินไปตอนก่อนนอนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยาแก้ปวดก็กินข้าวแล้วก็กินหั้นนะ พอแต่กินเท่านั้นล่ะ พอตกมาช่วงเช้าๆ น่าจะฮ้อนจะแจ้ง สงสัยฤทธิ์ยาหมด โอ้ย ปวดคักปวดแน่ ตื่นมาตั้งแต่ตี 3 มานั่งไห้อยู่ ตอนทำอิดดาว่าสิไปอันตั้งแต่ตอนแลงอัน 5 โมงแลง แต่มื้อวานนี้พุ้นละว่าสิไปหาหมอ แล้วก็เที่ยวหมอถอนเอาเลยนะ ไอ้น้ำเพิ่นก็เลยว่า หญิง ถ้าเธอไปตอนนี้นะ จั่งใดหมอก็บ่ถอนดอก เพราะว่าฟันเธอบวมแฮงหั้นนะ หมอต้องเฮ้อเฮาอัน เฮ้อฟันเฮาอย่าบวมพุ้นนะ เฮ้อเหงือกเฮาอย่าบวมพุ้น เพิ่นจึงถอนให้ว่าซั่น คันไปก็เสียเที่ยวซื่อๆ ก็เลยบ่ได้ไป ซื้อยาแก้ปวดมาอดเอาพี่น้องเอ้ย ต่อเฮาปวดแห้วหรือปวดฟันส่ำใด ตื่นขึ้นมาก็มาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่า มื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดป่นปลาดุกกิน ต้มไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้ละ ปวดแห้วก็ยังกุมมาต้มปลาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย พอตื่นเช้ามานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแล้ว เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดป่นปลาเนาะ โค่พริกโค่เกลือนั่นล่ะ แล้วก็โค่แล้วเฮาก็สิมาตำ ระหว่างนี้เฮาก็สิเอาผักเนาะไปลวกกินกับป่นปลา มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่เหิงแล้วว่าสิเฮ็ดมื้อเลิกก็บ่ได้เฮ็ดป่นปลานี่ก็ได้ จนสิกลายเป็นอันปลากระด้างคาตู้เย็นละ ที่ป่นปลาก็บ่ได้มีเพิ่นละลาย แต่สำหรับป่นปลาแล้วข้อยมักกินแท้ๆ ป่นปลาดุก เพราะรู้สึกว่ามันมันๆ ดีหั้นนะ เวลาป่นกบก็คือจะมาซื้อกินอยู่ได้ป่นกบ แต่ว่าก้างมันหลายหั้นนะ ขี้คร้านแคะก้างมัน แกะปลาดุกใส่ครกแล้วแล้ว เฮาก็สิมาตำยวกๆๆ แล้วก็มีมะเขือหน่วยหนึ่ง พอมันเฮอยู่ในตู้เย็น มันยังเหลือหน่วยหนึ่ง ก็เลยเสียดาย ก็เลยเอามาต้มป่นใส่ปลาซะว่าซั่น <laughs> แล้วเทป่นแล้วเฮาก็สิเทน้ำต้มมันลงไป แล้วก็ใส่ผักบัวผักหอมโคเล่โคเล่เข้ากัน ซิมแล้วก็แซ่บ โอ้ย ซิมไปนำแซ่บไปนำ แล้วก็เจ็บปากพร้อม ตอนนี้ป่นปลาเฮาก็แล้วที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาเบิ่งผักกะโละสุกพอดีเลย เฮาก็สิตักผักแล้วก็ป่นปลาไปกินแล้วได้ เช้านี้ก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าหั้นล่ะ โตเฮาปวดแห้วก็ไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าไปหาหมอก็หมอบ่เฮ็ดเพลอเฮ้อหั้นนะ เลยว่าสิกินยาเฮ้อมันหายบวมหายเจ็บ แล้วก็สิไปหาหมอเฮ้อหมอถอนออกเลยได้ บัดนี้สิบ่จ่งไว้แล้วได้ สิถอนออกไปเฮ้อหมดเลย แห้วนี่ก็ได้ ยะซ่าหลายพี่น้องเอ้ย เจ็บแต่แห้วแต่ละปีมานะ ดาก็สิกินข้าวพอประมาณฮองท้อง พอได้กินยาได้หั้นล่ะพี่น้องเอ้ย กินยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบอันนั้นล่ะลงไป มื้อนี้เฮาก็สิกินสามชนิดลงไปเลย โอ้ บอกได้เลยว่ากินยาคือว่าไคแน่